ร้านเก็บของเก่า เอ้า ไม่มี ที่นี่ไม่มีอ่ะ ไม่ใช่สองฝั่งนี่ มีบ้านเล็กอยู่ตรงนี้ วางให้เขาเห็นไปเลยไม่ได้ทั้งนั้นนะ วางให้เขาดิสไปเลยแล้วกันอ่ะ ดิสจะได้เจ็บ ดิสจะได้เจ็บ อ้าวดิสจะได้เจ็บ นี่ป่าวะ ไม่แล้วกันเนาะ วางไปก่อน วางไปก่อน ที่ไหนมีให้วางอีกไหม วางไปก่อนครับผม เราจะโซนเครื่องไหม ไม่ต้องโซนหรอกเนาะ เล่นแบบทั้งแมปเลยแล้วกัน เล่นหมดทั้งแมป เล่นแมปทั้งหมด เล่นแมปทั้งหมด หนึ่งเจ็บ หนึ่งเจ็บไปแล้ว รถเมล์นี่น่าวางอยู่นะ ว่าไปละ วางครับผม มีคนดิสอีกไหมเนี่ย ดิสเจ็บนะ มีคนบาดเจ็บหรือเปล่า พังเครื่องก่อนครับ ปั่นกันแป๊บเดียวเครื่องจะเสร็จแล้ว ปั่นกันไวจังล่ะ เฮ้ย ตรงนี้ก็น่าวางนะที่จริงแล้ว ลุง เฮ้ย มีคนเหยียบแถบผม หาคนเหยียบแถบก่อนได้ไหม โอ้โหเขาช่วยกันแล้ว ช่วยกันแล้วอะดิ เฮ้ย หายเจ็บเลยเหรอ เอาดี พังโทเทมไป ว่าหายเจ็บได้ขนาดนั้นนะ เฮ้ย เขาเพิ่งเหยียบเมื่อกี้หายเจ็บได้ไงวะ งง งงใจ เหยียบอีกแล้ว เหยียบรัวๆ ตีครับผม เหยียบรัวๆ ดีใจอย่างน้อยไม่ใช่ อาร์ พี ดี <laughs> ผมเซตด่านมาครับพ่อเขียว ผมเซตด่านนี้มาเองเลย ไม่อยากให้ออกพวก อาร์ พี ดง อาร์ พี ดี ด่านนี้ก็พอมีหญ้าอยู่บ้างอะไรบ้าง อันนะ ดิสแท็บเรา บาดเจ็บนะ ดิสแท็บเราอ่ะ วางไปครับผม หนึ่งทีเลย เอ้ยยะมีสองฟงสองไฟใส่เรา เอาเหยียบอีกละ นี่ก็ขยันเหยียบเหลือเกินนะ เออ มองเห็นแถบเป็นอะไรเดี๋ยวก็เหยียบเดี๋ยวก็เหยียบเนี่ย เออาร์ก็เหยียบไปก่อน วางไว้ครับ ลุง ตรงนี้ผมไม่ได้วางเกี่ยวกับตรงเครื่อง โอ้โหเรียบร้อย โดน เต็มขาลาเบล เหยียบกันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว เหยียบอีก เหยียบไม่หยุด เหยียบกันไม่หยุดเลย เหยียบอะไรกันขนาดนั้นนะ กับดักมันน่าเหยียบใช่ไหมล่ะ ก็ธรรมดา ลีออนเอส ให้เขาใช้ไม้เลย พังไม้ก่อน ไปพังเครื่องก่อนได้ไหม เนี่ย เรามีทืบเครื่องแรงอ่ะ พังเครื่องไปก่อนได้ไหม คุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม คุ้มค่าแหละ คุ้มค่าเลย ลีออนเอส เคนเนดี อ้าว แงบนะ อย่างเงี้ย แงบนะ นี่แงบนะ ลีออนนะ อันนี้มันยังไม่นี่เลย แถบยังไม่กลับมาเลย เติมของไปอีก ลีออนเอส เคเน เฮ้ย เขาไม่ได้เติมของนี่ เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมเขาไม่เจ็บอ่ะ ทำไมเขาไม่เจ็บอ่ะเมื่อกี้ งงไหม ลีออนแปลกๆแล้วนายอ่ะ ตีครับผม ล้มเครื่องระเบิดอีก รัวๆ เฮ้ย คนนี้มีแทงหลัง มีแทงหลังได้ไง ตีครับผม แทงหลังเราได้อย่างไร เมื่อกี้เสียงใครจุดโทเทมหรือเปล่า เอาเหยียบไปอีกหนึ่ง เหยียบกันทุกลาย กอบแก๊บเลยกอบแก๊บ มีคนที่แท็บเรา ลีออนเอส ตีเลยแล้วกัน ยัดหมด ไม่กลัวไม้หรอกเรายัดหมด ลากลงห้องวีครับ ลีออนเอสเคเน เออเฮ้ยช่วยกันแล้ว ลุง ตีครับผม เอาทุกคนเจอใครเอาคนนั้น แขวนนะครับผม ป่าแล้วหนึ่งคนเหยียบกันอีก <laughs> เออเฮ้ยเหยียบกันไม่หยุด เหยียบแถบมันจะสนุกอะไรขนาดนั้นล่ะ เหยียบกันไม่พักเลยนะ ตีนี้นี่ เดี๋ยวผมพังเครื่องไว้ก่อนดีกว่า พังเครื่องก่อน ผมว่าลุงเอสนี่แปลกๆว่ะ ลีออนก็แปลกๆว่ะตีนี้เขาโปรแน่เลย เขาโปรกันแน่เลยว่ะ ลิดกันไม่หยุดเลย ท่านแน่เก็บ มีการเก็บไอ้นี่ด้วย ใคร แงบ <laughs> โดน เออโดนอีกโดนโดนเหยียบทุกคนเหยียบทุกลาย บอกเลยมีเจ็บขากันบ้างไงเกมเนี้ย มีเจ็บขากันบ้างไงเกมเนี้ย เหลือลุงเอสแล้วลุงเอส ลุงเอสวิ่งมาช่วยเพื่อนแล้ววะ <laughs> ลุง เอาลุงไปไหนวะ ลุงเอส เสียไม้เลย ไอ้ยามีสไลด์ไวด้วย สไลด์ไวด้วย เฮ้ยเขาไม่หลงหน่อยเหรอ ไม่หลงไฟผมหน่อยเหรอลุง เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วอีกแล้วเปิดโปรแล้วมั้งเนี่ย เอาเอาเอา <laughs> มองเห็นกับดักไว้เขาเลี้ยวเลยไว้เห็นกับดัก ถึงกับเลี้ยวเลยเหรอลุง <laughs> หิวเพื่อนมาเพื่อนล้มอีกแหละ เดี๋ยวผมรอกับดักอันนี้มันกลางเนี่ยมันจะกลางไหม ถ้ามันกลางนี่แจ่มเลยเฮ้ยเขาดึงเพื่อนว่ะ ลุงนี่ตึงว่ะ พับเลยแล้วกัน พับเลยแล้วกัน แขวนก่อนไหมล่ะถ้างั้นนะ ไม่ใช่เพื่อนอีกแล้วลีออน แงบ แงบ เหยียบกันทุกลาย เหยียบกันทุกลายเฮ้ยผมว่าแขวนเธอวะ เอาแต้มก่อนให้เขาช่วยกันไป ไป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  สนุกก็แหละเกมเนี้ย ยาสูงไปหน่อย ฆาตกรหลายใจเจอใครเอาคนนั้น โอ้ผมหลายใจ นี่ <laughs> ไม่เกมมันสนุกอย่างนี้เนี่ย เรียอนมา ให้เขาไปช่วยกันก่อนโอเคเขาช่วยกันแล้วครับ เฮ้ยทำไมลีออนดิ้นรัวงั้นนะลีออนทำไมดิ้นรัวขนาดนั้นนะหนึ่งทีเลยลุง เออเอาแต้มก่อนแจกแต้มแจกแต้ม แจกแต้มก่อน เราเล่นชิลเกิน ไม่พับ เดี๋ยวรอกับดักมาแล้วกับดักมาเดี๋ยวแงบนะเดี๋ยวกับดักมาเดี๋ยวแงบนะ บอกเลย ลุงเอสต้องโดนแงบบ้างแหละวะ จะตึงอะไรขนาดนั้นลุง เฮ้ยลุงเขามองเห็นกับดักเราเหรอวะ เอาแล้วปล่อยตายไปก่อนหนึ่ง พังไม้ก่อนเนาะ ผมไม่มีกับดักแล้วพังไม้ไปก่อนแล้วกัน กับดักรถเหลืองน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ ลุงจะตึงอะไรขนาดนี้ก่อนลุง ตี ลุงเอสแขวนเลยแล้วกัน อีกคนเขาปล่อยตายไปแล้วอ่ะ เขายอมแพ้ต่อโชคชะตาไปแล้วหนึ่ง จะนอนตอนไหนครับเที่ยงคืนครับผม ลงไลฟ์เที่ยงคืน แขวนไป จะช่วยกันไหมทีนี้ เดินหาลุงก่อน แงบนะลุง เดินไม่ระวังนะแงบนะ เราช่วยกันด้วยครับ แสดงเขาปั่นอยู่ด้านหลังอะเด้ ลุงเอส เหยียบกับดักหน่อยดิ เนี่ยกับดักก็มีมันไม่เหยียบ กับดักก็มีทำไมเขาไม่เหยียบวะ ผมพังเครื่องก่อนดีกว่าเอาแต้มเอาแต้ม แต้มพังเครื่องหน่อย พังเครื่องแรงไป เฮ้ยลุงเอสเขาไม่แทงหลังอะดิเขาอยากใช้แทงหลังนะว่าไง ให้เขาใช้หน่อยมาละ ให้เขาใช้หน่อยมาละ ให้ใช้หน่อยไหมล่ะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> บอกแล้วอย่าเล่นมั่วซั่ว ลุงเอสเหลือแค่ลุงแล้วตอนนี้ เหลือแค่ลุงเอสแล้วตอนนี้ เดี๋ยว set trap ก่อนนะให้เขาไม่ได้เล่น ให้เขาเล่นไม่ได้ เอาไงทีเนี้ย ทีเนี้ยลุงจะเอาไง ยังวนอยู่ไหม โอเคเขาเลี้ยวไปนู่นแล้วครับมาเลี้ยว เลี้ยวเปล่าเลี้ยวเปล่าตรงนั้นมีแถบนะ ตรงนั้นมีแถบนะ เยี่ยมหน่อย ยูฮูเรียบร้อยเต็มตริล เต็มคาราเบล แขวนเลยแล้วกันเนาะ โชว์แทงหลัง เอ้า นึกว่ามีแทงหลัง ว่าจะให้ใช้ perk ซะหน่อย คงจะต้องมีสักวันที่หาห้องเจอกัน <laughs> จบๆกันไป เออ ถ้าตั้งใจดัก คงไม่เจอแน่ๆ ต้องแบบเผลอๆ ใช่ครับผม ต้องเผลอๆเลย เอาแล้วอีกคนนึงอ่ะ อย่าบอกเขาคานไปหาท่อแล้วแบบว่า รู้ว่าท่อเกิดไหนอีกอ่ะ ผมเศร้าใจเลยนะ ถ้าเขารู้ว่าท่อเกิดไหนเนี่ย เกมหนึ่งจะเจอ เจอโปรทุกวันไม่ได้นะ แต่ผมว่าผมเจอทุกวันแหละ บางทีเขาเนียน โปรเนียนอ่ะ จบๆกันไป แทงไม่โดนถือว่าไม่มี <laughs> เออ แอปเปิลไม่ต้องพังไม้เลย เพราะว่า เขาสไลด์ไม่ได้อยู่แล้วไงไม้อะ เขาเห็นไม้เขาก็ไม่กล้าสไลด์ละ กลัวแงบ เดี๋ยวโดนแงบ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย